สามารถติดตามได้ทาง Facebook Live
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง พฤศจิกายนนะคะ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร ร้อยตำรวจเอก เขตรัฐชาญศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อคนไทยสมองดี หรือ Healthy Thais Healthy Brains โดยมีปลัดจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อคนไทยสมองดี หรือ Healthy Thais Healthy Brains ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ ทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการออกกำลังกายเพื่อดูแลรักษาสุขภาพ และเพื่อให้ประชาชนชาวไทย ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง รวมถึงรณรงค์เชิญชวนประชาชนทุกเพศทุกวัย ทุกหมู่เหล่า ได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างง่ายๆ ด้วยการเดินวิ่งหรือปั่นจักรยาน และตอกย้ำความสำคัญของการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง โดยสถานการณ์ทั่วโลกพบว่า หนึ่งในสี่ของประชากร ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองมากกว่า สิบสอง ล้านคน ทุกๆ สาม วินาที พบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่ง คน และเสียชีวิตมากถึง หกจุดห้า ล้านคน สำหรับประเทศไทยข้อมูลจากระบบรายงานฐานข้อมูลสุขภาพหรือ เอช ดี ซี กระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยสะสมโรคหลอดเลือดสมองจำนวน สามแสนห้าหมื่นแปดพันหกสิบสอง ราย และเสียชีวิต สามหมื่นเก้าพันแปดสิบหก ราย โรคหลอดเลือดสมองนะคะ เกิดจากภาวะสมองขาดเลือด จากการที่หลอดเลือดสมองตีบ อุดตันหรือแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย และเป็นเหตุให้การทำงานของสมองหยุดชะงักสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองคือเมื่อสมองเกิดภาวะขาดเลือด จะส่งผลให้สมองไม่สามารถสั่งการได้ตามปกติ ซึ่งจะทำให้เราสามารถสังเกตอาการต่างๆได้ไม่มากก็น้อย โดยจะขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงและตำแหน่งของเนื้อสมองที่ถูกทำลาย โดยอาการเบื้องต้นที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ ได้แก่การสูญเสียการทรงตัว มองเห็นเป็นภาพซ้อน ภาพเบลอ ใบหน้าอ่อนแรงมีอาการชาหรือปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง หรือมีอาการชาครึ่งซีก พูดไม่ชัด พูดลำบากเป็นต้น โดยอาการเตือนเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นชั่วขณะแล้วหายไปเอง หรืออาจจะเกิดขึ้นได้หลายครั้งก่อนที่จะมีอาการสมองขาดเลือดแบบถาวร ดังนั้นหากมีอาการผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้นก็ควรที่จะไปพบแพทย์ทันทีนะคะ